สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มของเราจะมารายงานเรื่องทฤษฎีภาวะความเป็นผู้นำนั่นเอง ซึ่งตามหลักจิตวิทยา และหลักจิตวิทยาที่เรานำมาใช้เนี่ยคือลำดับขั้นความต้องการของมาสโลว์ที่มีทั้งหมด 5 ขั้น โดยที่ผู้นำที่เราเลือกมาเพื่อที่จะมาวิเคราะห์หลักพฤติกรรมของเขาเนี่ยคือบารัค ฮุสเซน โอบามาค่ะ
ประวัติความเป็นมาของบารัค โอบามานะคะ บารัค โอบามาเกิดวันที่ 4 สิงหาคม ศ. 1961 เป็นบุตรของนายบารัค โอบามาและนางแอน ดันแฮน ชาวเมืองวิซิทอน รัฐแคนซัสนะคะ แต่เขาทั้งสองได้แยกจากกันมาอยู่โอบามาอายุได้เพียง 2 ปีและหลังจากนั้นก็หย่าขาดจากกัน หลังจากนั้นดันแฮมแม่ของโอบามาก็ได้แต่งงานใหม่กับสามีใหม่ในประเทศอินโดนีเซียค่ะ โอบามาได้เข้าเรียนที่โรงเรียนในท้องถิ่นของกรุงจาการ์ตา จนกระทั่งอายุได้ 10 ขวบ โอบามาได้ย้ายกลับ ไฮโนลูลูบ้านเกิดกับครอบครัวของแม่ และได้เข้าเรียนที่โรงเรียนปูนาฮัว ตั้งแต่เกรด 5 จนกระทั่งศึกษาในคศ 1979 หลังจากจบ high school โอบามาก็ได้ย้ายไปเรียนต่อที่ลอสแอนเจลิสที่วิทยาลัยออกซิเดนทัลเป็นเวลา 2 ปีค่ะ สาขาที่เขาเรียนนะคะก็รัฐศาสตร์เน้นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ระหว่างที่กำลังศึกษาระดับ high school เขายอมรับว่าเขาเคยเสพกัญชา โคเคน และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งเขาได้เปิดเผยเวทีประชุมเมืองสำหรับประธานาธิบดี คศ 2008 ถือเป็นความล้มเหลวที่เกี่ยวกับศีลธรรมความดีงามค่ะ
โอเคนะคะลำดับขั้นของความต้องการของมาสโลว์เนี่ยถูกแบ่งเป็น 5 ขั้น ขั้นแรกนะคะคือความต้องการทางด้านร่างกาย ซึ่งก็คือปัจจัย 4 ที่มนุษย์ทุกคนต้องมีนั่นเอง และอันที่2นะคะคือความต้องการทางด้านความปลอดภัย ความปลอดภัยในการใช้ชีวิต ความปลอดภัยในการเดินทาง ความปลอดภัยในการรักษาพยาบาลอย่างนี้ค่ะ อันที่3นะคะคือโซเชียลคือความต้องการที่จะเป็นที่ยอมรับในสังคม ความต้องการที่จะมีคนรัก มีครอบครัวที่อบอุ่น อันที่4นะคะ self esteem คือความต้องการที่จะรับความยกย่อง เมื่อเราทำงานถึงจุดๆหนึ่งแล้วควรมีการเลื่อนขั้นและพัฒนาตัวเองค่ะ ส่วนอันดับสุดท้ายนะคะคือ self actualization นะคะ คือความต้องการที่จะพัฒนาต่อยอดความสิ่งที่เรามีให้ไปสู่จุดสูงสุดของสายอาชีพ หรือว่าความสามารถในด้านนั้นๆค่ะ
ต่อมานะคะ Physiological needs หรือว่าความต้องการทางด้านสรีระนะคะ โอบามาเนี่ยเป็นคนผิวสีคนแรกที่ได้รับเลือกให้เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยเขาต้องใช้ความพยายามอย่างหนักมากเพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเอง แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นเท่าไหร่อะค่ะ เพราะว่า ไม่ว่าจะชนชาติใดหรือว่าคนสีผิวไหนก็ไม่ควรจะได้รับการแบ่งแยก กันทั้งนั้นนะคะ แต่ว่า สิ่งที่โอบามาทำเนี่ยก็ ไม่สูญเปล่าเพราะว่าเขาได้รับการพูดถึงเป็นอย่างมากในฐานะประธานาธิบดีที่ ประสบความสำเร็จ ในการทำงานอย่างมากค่ะ
3นะคะ 2 ความต้องการความมั่นคงความปลอดภัย หรือว่า safety need นะคะ บารัค โอบามาเป็นผู้ที่มีเป้าหมายของตนเองอย่างชัดเจน ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่วัยเรียนที่ประสบความสำเร็จด้านการศึกษา จนถึงการเมืองระดับประเทศ ในฐานะวุฒิสมาชิก แล้วก้าวขึ้นสู่การเป็นแคนดิเดตเข้าชิงชัยในตำแหน่งประธานาธิบดีอเมริกาในที่สุด และเมื่อได้รับ เลือกจากประชาชนเป็นประธานาธิบดีแล้ว บารัค โอบามายังมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนในการพัฒนาชีวิต ความเป็นอยู่ของประชาชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีตลอดจนวิธีการในการนำประเทศ อเมริกาไปสู่ความสำเร็จ 3 นะคะ ความต้องการความรัก และเป็นส่วนหนึ่งของหมู่คณะ หรือ Love and Belonging Need นะคะ หลังจากที่กล่าวสุนทรพจน์ที่ว่าประเทศนี้ไม่มีอเมริกาเสรีนิยม กับอเมริกาอนุรักษ์นิยม มีเพียงประเทศสหรัฐหรือภาษาอังกฤษที่ว่า There is not a liberal America and conservative America. There is the United States of America. สุนทรพจน์ส่วนนี้ได้มีการเผยแพร่ทาง PBS CNN MSNBC Fox News และ C-SPAN แก่ผู้ชม 9.1 ล้านคน ทำให้สถานะและภาพลักษณ์ทางการเมืองของโอบามาดีขึ้น ทำให้เขาได้รับความนิยมขึ้นอย่างล้นหลาม ในการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาสหรัฐครั้งนี้ ถือเป็นชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ที่มีความต่างของคะแนนมากที่สุดในประวัติศาสตร์การเลือกตั้งของรัฐอิลลินอยส์เลยทีเดียว นอกจากนี้โอบามายังได้ปฏิรูปกฎหมายของการแต่งงานเพศเดียวกัน ให้เปิดกว้างมากขึ้น ให้เท่าเทียมกับกฎหมาย ณ ตอนนั้น
4. ความต้องการที่รู้สึกว่าตนเองมีค่าหรือ Esteem Need เนื่องจากบารัค โอบามาได้รับแบบอย่างการดำเนินชีวิตมาจากแม่ของเขา ทำให้เขามีความคิดกล้าคิดกล้าทำนอกกรอบค่านิยมของสังคม ทำให้เขามีความคิดเปิดกว้างในทุกๆด้าน และด้วยความชัดเจนในการดำเนินชีวิตของเขาทำให้เขาได้ริเริ่มการเขียนหนังสือขึ้นมา ซึ่งมีทั้งหมด 8 เล่ม แต่มี 2 เล่มที่กล่าวถึงอัตชีวประวัติที่บอกเรื่องราวชีวิต ความคิดและมุมมองที่มีต่อเรื่องสีผิว และรวมถึงมุมมองที่คิดในด้านของการเป็นนักการเมืองที่เขาประสบความสำเร็จในเรื่องของการพลิกหน้าประวัติของชาวอเมริกัน ไปสู่จุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ 5. ความต้องการที่รู้จักตนเองตามสภาพแท้จริงและพัฒนาศักยภาพของตนเอง หรือ Self Actualization Needs และตลอดการทำงานต่างๆของโอบามาที่เกิดขึ้นได้นั้น แสดงให้เห็นถึงศักยภาพและการพัฒนาปัญหาที่มีอยู่ให้ได้รับการ อย่างแก้ไขอย่างจริงจัง ยกตัวอย่างเช่น ยุติสังคมระหว่างอิรักและอัฟกานิสถาน 2. สนับสนุนกฎหมายให้สามารถแต่งงานกับเพศเดียวกันได้ 3. ผลักดันนโยบายหลักประกันสุขภาพกันทั่วหน้าหรือโอบามาแคร์ได้สำเร็จ 4. ประสบความสำเร็จในการบรรลุข้อตกลงนิวเคลียร์กับคู่ปรับตลอดกาลอย่างอิหร่านได้สำเร็จ และ 5. การกลับมาเดินหน้าสานสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านในละตินอเมริกาที่เป็นคู่ปรปักษ์กันมาอย่างยาวนานค่ะ
ค่ะและนอกจากนี้นะคะ นอกจากความต้องการ 5 ขั้นของหลักการของมาสโลแล้วนะคะ โอบามายังได้นำหลักการสร้างแรงจูงใจนะคะมาปรับใช้กับการบริหารประเทศนะคะ ซึ่งหลักการสร้างแรงจูงใจนี้นะคะ ถูกแบ่งออกเป็น 2 แบบ คือการสร้างแรงจูงใจภายนอก และการสร้างแรงจูงใจภายในค่ะ โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ arousal การทำให้ตื่นตัวค่ะ โอบามานะคะรับผิดชอบหน้าที่สำคัญในการผลักดันและกระตุ้นให้สมาชิกวุฒิสภานะคะ พัฒนาความปลอดภัยตามแนวชายแดน และการปฏิรูปอพยพการข้ามประเทศค่ะ ข้อ 2 นะคะก็คือ objective นะคะคือการตั้งจุดมุ่งหมายนะคะ ในเรื่องนี้นะคะก็คือการตรากฎหมายขึ้นมาป้องกันความปลอดภัยนะคะ ซึ่งมีโครงสร้างเกี่ยวข้องกันกับการป้องกันประเทศ และการพัฒนาความปลอดภัยด้านอื่น ๆนะคะ ซึ่งกฎหมายในนี้นะคะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ปีคศ 2006 จนถึงปัจจุบันค่ะ
ต่อไปนะคะ incentive หรือการใช้เครื่องล่อนะคะ เช่น การร่างกฎหมายเพื่อให้บุคคลสามารถเข้ามาพัฒนาในประเทศในฐานะพลเมืองชาวอเมริกัน โดยจะต้องเป็นผู้ที่ไม่มีประวัติอาชญากรรมหรือประวัติเสียหายใด ๆ บุคคลเหล่านั้นจะผ่านพิจารณาได้รับสิทธิประโยชน์ตาม คล้ายกับพลเมืองชาวอเมริกันอาทิเช่น สิทธิการเข้าถึงการรักษาพยาบาลเป็นต้น ต่อไปเป็น punishment นะคะ หรือการลงโทษ เช่น การที่กฎหมาย มีกฎหมายอพยพข้ามประเทศ ซึ่งหากมีผู้กระทำผิดจากกฎบัญญัติที่รัฐตั้งไว้ จะได้รับโทษสูงสุดตามกฎหมายที่กำหนด และ 5 นะคะ competition หรือการแข่งขัน ในช่วงที่มีการหาเสียงเลือกตั้งขณะนั้น โอบามาได้เจอคู่แข่งคนสำคัญนั่นก็คือฮิลลารี คลินตัน ที่ทำการหาเสียงขณะนั้นเช่นกัน ทำให้เขาเกิดการแข่งขันด้วยนโยบายต่างๆ แต่อย่างไรก็ตาม บารัค โอบามาก็ได้คะแนนสูงสุด เขาจึงได้เป็นตัวแทนพรรคเดโมแครต ไปชิงตำแหน่งประธานาธิบดีได้ในที่สุดค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ <coughs> ดิฉันก็จะขอเสนอ 3 สิ่งที่โอบามาทำและยังสร้างประโยชน์ให้ชาว เมืองพลเมืองสหรัฐอเมริกาจนถึงทุกวันนี้แม้เขาจะไม่ได้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีอีกต่อไปแล้วนะคะ 1. สิ่งแรกที่เขาทำเลยคือการฟื้นฟูสภาพเศรษฐกิจ เศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ย แย่ลงมาหลายปีมากก่อนหน้าโอบามาจะเข้ามารับตำแหน่งด้วยซ้ำแต่ว่าเขาสามารถพัฒนาและฟื้นฟูได้อาจจะไม่ได้ถึงขั้นกลับไปอยู่ในจุดสูงสุดของเศรษฐกิจเหมือนดังสมัยก่อนนะคะ แต่ก็นับว่ามีหุ้นหลายจุดที่ดีขึ้นจนน่าตกใจทีเดียว อันดับที่2นะคะคือ environment คือสิ่งแวดล้อม โอบามาเนี่ยมีนโยบายจริงจังในการรักษาสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นทางด้านภาวะโลกร้อน หรือว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการล่าสัตว์ อะไรอย่างนี้ก็ตามค่ะ สุดท้ายนะคะด้านสุขภาพโอบามาแคร์เป็นนโยบายที่ดีมากและทำให้ พลเมืองชาวอเมริกานะคะได้รับสิทธิ์เข้าถึงการศึกษาการรักษาที่ดีที่สุดที่สมกับที่ภาษีที่พวกเขาจ่ายไปค่ะ ยังไงวันนี้กลุ่มดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ